สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้เราก็จะพามารับชม การล้างรถครับ นี่ฮะ ดูสาร แล้วก็พี่แมวครับ ส่วนพี่แมวเราล้างเสร็จเรียบร้อยไปแล้วฮะ เหลือ เทเลอร์ครับ กับดูซานครับกำลังล้างอยู่ฮะ ลุยงานมาหนักครับช่วงนี้ นี่ฮะ หลังจาก ลงลุย หนองไม่ตายมาก็ประมาณห้าเดือนครับ ยังไม่แล้วเสร็จฮะ ที่หนองมันทำไม่ได้ครับ ฝืนไปก็จมครับ ก็เลยได้ถอยกันออกมาก่อนฮะ นี่ฮะดูซัน ล้างแล้วก็ดูสีสันสวยงามครับ มินนี่กำลังล้างอยู่ฮะ แล้วก็เทพคิงฮะ นี่ฮะ ยังกับบุญบั้งไฟครับ ล้างมานี่ก็ปาไปจะ หนึ่งวันแล้ว <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวต้องเอา ฟองน้ำมาถูอีกนิดนึงฮะ ถึงจะโอเคครับ ถูกระจกหน่อยนะ <laughs> ไหนเทพคิงฮะไหนเขาล้างดูหน่อยสิ <laughs> นี่ <laughs> สะบักสะบอมครับ ออกจากหนองไม่ตาย เดี๋ยวต้องไปเก็บรายละเอียดอีก เยอะฮะ sprocket ก็ต้องทำใหม่ครับ แล้วก็ เอ่อซีลปากกระบอกครับ บุงกีฮะ ต้องได้เปลี่ยนใหม่ครับ สลักครับผม ออกจากหนองมานี่สะบักสะบอมครับ นี่ เดี๋ยวต้องเอา น้ำยาล้างมา ล้างหน่อยครับ จะใช้น้ำยาสามยี่ห้อครับ แล้วก็ปั๊มนี้ฮะ ปั๊มแรงดันตัวนี้แรงมากๆครับ พอดี ยืมเข้ามาฮะเห็นมันแรงนี่ครับ ตัวที่บ้านมันแรงไม่พอครับ นี่ฮะ ถ้าจะใช้ล้างแมคโครหรือรถขุดต้องขนาดนี้ครับ สามสูบนะครับ มอเตอร์ฮะ ตัวนี้ราวๆหมื่นกว่าบาทนะครับ ถ้าซื้อ นี่เป็นน้ำยาล้างรถครับ ยี่ห้อนี้ฮะ มันเป็นโฟมนะครับ แล้วก็น้ำยาล้างห้องเครื่องฮะ พามาชมฮะนี่ ยี่ห้อครับ ใช้ดีครับ คาเอนจินครับเอาไว้ชโลมฮะ แล้วก็ สาม เค ครับ สองยี่ห้อเลยฮะ แต่ตัวซ้ายจะจะดีกว่านะครับตัวนี้ฮะ ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ฮะ ก็ เอามาฝากกันครับ เผื่อใครที่จะล้างรถฮะ แล้วก็มันมีคราบดำๆเยอะนะครับก็คราบจระบงจระบีฮะใช้ผสมน้ำมันครับแล้วก็ชโลมฮะ ออกครับ คราบคราบพวกนี้เนี่ยออกหมดเลยนะฮะเนี่ยตามริมเนี่ย อันนี้ชโลมไปส่วนหนึ่งฮะ แต่ยังไม่ทันล้างนะครับแค่น้ำฉีดเฉยๆนี่ฮะแถวแถวคราบจระบีแถวแถวนี้ครับล้างออกได้หมดฮะชโลมชโลมไว้ ลูบๆมันก็หลุดนะครับ นะ ส่วนเจ้าแมวนะครับกลับมาบ้านฮะ ก็มาเคลลิ่งป่านะครับ ไอ้ที่มันรกๆลางๆครับ หาทางเดินเดินเข้าสะดวกสะดวกฮะเข้าห้องน้ำนะครับตรงนี้ Next Generation ครับ หลังจากจมมาฮะ กลับมากันล้างเอาสะบักสะบอมครับหนึ่งวันเต็มๆฮะ ล้างแล้วก็ดูดีขึ้นฮะ หลังจากอยู่ที่หนองมา ก็หลายเดือนเหมือนกันฮะ ฝนตกชุกครับช่วงหนึ่งฮะก็เลยทำให้หญ้ารกรางครับแคริ่งไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยกลับมาก็ว่างๆครับก็เลยรื้อป่าอีกนะฮะ มีรอยบุบหน่อยนึงครับ หลังจากที่จมมาฮะ ทางฝากระโปรงนะครับเนี่ย ฝากระโปรงข้างฮะ นักรบย่อมมีบาดแผลฮะแต่ก็นะ สุดวิสัยนะครับถ้าเกิดไม่ลุยเขาก็ ไม่ให้ตังค์ฮะ ก็เลยจำใจต้องลุยๆพอลุยไปเสร็จก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะ รู้ทั้งรู้นะครับว่ามันจมฮะ ก็บอกไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีใครเชื่อครับก็ต้องลองกัน จมซองครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมกับช่องมังกรภูผาเหล็กครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีแล้วกันนะฮะ